พวกแกทำงานที่เดียวกันเหรอ ไม่ชวนฉันไปทำบ้างเลยนะ
แกอะไม่เหมาะกับงานดีๆหรอกนะ เหมาะกับเป็นแม่ค้าข้างทางแบบนี้เนี่ยแหละเลิศเลย
แล้วนี่แกขายยังไงอะ
ไม้ละหนึ่งบาทจ้ะ
บาทเดียวเนี่ยนะ อดทนหน่อยนะ แต่อาจจะขายทั้งชาติเลยอะกว่าจะรวย
ก็วาสนาเนาะทำใจนะจ๊ะ
ชาบูเสียบไม้ยืนกินไหมจ๊ะ ไม้ละหนึ่งบาทเองจ้า
แม่ค้า ชาบูเสียบไม้ยืนกินไม้ละบาทเองเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ยืนกินได้เลยนะ ลองดูไหม อร่อยนะ
ลองก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่ถ้วยใส่น้ำจิ้มนะคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า แม่ค้าจ้าฉันอิ่มแล้วจ้ะ นับเลยก็ได้จ้ะ
ได้เลยค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบ ไม้ก็ ห้าสิบบาทค่ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยแบบนี้เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ป๊อป นู่น วี เอฟ ลงไปหากันปะ
จริงด้วย ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว
ชาบูเสียบไม้ยืนกินไม้ละหนึ่งบาทจ้า ร้อนๆ อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้ะเอฟ
อ้าว ป๊อปหวาน ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ว่าแต่นี่พวกแกทำงานที่เดียวกันเหรอถึงได้มาด้วยกันน่ะ
ใช่ พวกฉันอะทำงานด้วยกัน
แหมไม่ชวนฉันไปทำบ้างเลยนะ
เอาจริงๆนะ พวกเราอยากจะชวนแกไปทำงานด้วยอยู่หรอก แต่ว่าแกคงทำงานแบบพวกเราไม่ได้หรอกนะ เพราะว่างานพวกเราเนี่ยใช้สมองไม่ได้ใช้แรงงาน
พอดีว่าเราสองคนอะทำงานในห้องแอร์เย็นๆ มีโต๊ะทำงาน <laughs> ค่อนข้างจะต่างกับแม่ค้าอย่างแกเยอะอยู่อะ
ฉันว่าแกไม่เหมาะกับงานดีๆหรอกนะ แต่ว่าเหมาะกับเป็นแม่ค้าข้างทางแบบนี้เนี่ยแหละเลิศเลย
ก็จริงอย่างที่พวกแกว่าเนาะฉันคงไม่เหมาะกับการเป็นพนักงานออฟฟิศแบบพวกแกหรอก แต่ฉันก็ดีใจด้วยนะที่พวกแกได้งานดีๆทำเฮ้ย กระเป๋าพวกแกสวยจังเลยอะแกรู้ป่าวว่าฉันเล็งสองใบนี้มานานมากเลยอะ หุย กระเป๋าพวกนี้มันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเลยเนาะ พวกแกมีเงินซื้อได้แสดงว่าต้องมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เยอะแน่ๆเลยเนาะ
ก็ รายได้เราก็ประมาณหมื่นห้าอ้าปะแก แกจะแบบไม่อยากได้กระเป๋าแพงๆแบบนี้อะไรทำไมอ่ะ ถามจริง จะเอามาสะพายขายของข้างทางเหรอจ๊ะ
นั่นสิ ฉันว่านะ แกซื้อกระเป๋าแค่เก้าเก้าก็พอแหละ เหมาะกับอาชีพแกดีอะ
ก็วาสนาเนาะทำใจนะจ๊ะ
ฉันคงไม่มีวาสนาดีๆแบบพวกแกแหละ เออว่าแต่ ชาบูเสียบไม้ยืนกินร้านฉันอร่อยไหมเป็นไงบ้างอะ
ก็ งั้นๆน่ะรสชาติเบเบมากเนาะก็เหมือนร้านอื่นทั่วไปอ่ะ อืม
จริงเหรอ แต่ดูดูแล้วพวกแกน่าจะชอบนะเห็นกินไม่หยุดเลยอะ
แล้ว ถ้านี่แกขายยังไงอะ
ก็ไม้ละหนึ่งบาทจ้ะ
บาทเดียวเนี่ยนะ
บาทเดียว นี่ เมื่อไหร่จะรวยสักทีเนี่ยขายแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิ หืม เอฟ แกคงเหนื่อยน่าดูเลยเนาะ โถ ชีวิตน่าสงสารน่าสงสาร อดทนหน่อยนะ แต่อาจจะขายทั้งชาติเลยอะกว่าจะรวย
นี่ ถามจริงนะ วันวันหนึ่งเนี่ย แกขายได้กี่บาทเชียวเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็แค่วันละสองสามหมื่นอะ
อืม คุณหวานคุณปอครับ คุณสองคนมายืนทำอะไรตรงนี้ แล้วกระเป๋าที่ผมให้ไปเอาได้หรือยัง
อ๋อ ได้แล้วค่ะท่านประธาน พอดีว่าพวกเราแวะมาหาเพื่อนนิดหน่อยอะค่ะ
เดี๋ยวเราก็ เอามาสิครับ เอฟ นี่จ้ะ ของขวัญวันเกิดกระเป๋าเทียบอยากได้ไง
อุ๊ย สวยมากเลยอะโด ขอบคุณนะคะ
นี่มัน
สวยจริง
นี่มันหมายความว่ายังไงอะท่านประธาน ท่านประธานรู้จักเพื่อนเราด้วยเหรอคะ
ก็รู้จักสิ เอฟเขาเป็นแฟนผมนะ
แฟน เอ่อ เป็นแฟนท่านประธานแล้วทำไมมายืนขายชาบูเสียบไม้แบบนี้ล่ะ
ฉันก็แค่เดินผ่านร้าน
ชาบูเสียบไม้ไหมครับ ชาบูเสียบไม้ไหมครับ อร่อยอร่อยนะครับ อ๋อ อ๋อยอุ้ย ปวดท้องว่ะ สงสัยถ่ายท้องแน่เลย อุ้ย อุ้ยชุดใหญ่มาแล้ว โอ้ยทำไงดีวะเนี้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณเดี๋ยวแป๊บนะครับ ช่วยอะไรผมหน่อยนะครับ
อะไรอะคะ
เออพอดีตอนเนี้ยผมอะ ปวดท้องมากเลยครับ ข้าศึกมาแล้วครับช่วยผมหน่อยนะครับ
เออเออ ค่ะค่ะค่ะ
เฝ้าร้านหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมา โอ้ยโอ้ย
แต่จะว่าไป ลองเป็นแม่ค้าก็น่าตื่นเต้นดีเนาะ ชาบูไหมคะ ชาบูเสียบไม้ยืนกินไม้ละหนึ่งบาทเลยนะคะ
พวกคุณสองคนก็กลับไปทำงานได้แล้ว เอกสารผมเตรียมไว้ให้บนโต๊ะแล้วนะ เยอะมาก แล้วมันเป็นเอกสารเร่งด่วนด้วย ขอให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เอฟ วันนี้โดว่าจะพาเอฟไปกินโอมากาเสะอะพอดีว่าโดจองร้านไว้แล้ว
ได้สิคะ ฉันไม่โกรธพวกแกสองคนหรอกนะที่ดูถูกฉันไว้ซะเยอะเลยอะ จะว่าไปชาบูร้านเนี้ยอร่อยจริงๆเนอะพวกแกว่าไหมเห็นกินกันไม่หยุดเลยอะ เออแต่ว่าอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะนู่นเจ้าของร้านเขามาแล้ว ส่วนฉันน่ะขอตัวไปกินโอมากาเสะกับแฟนก่อนนะจ๊ะ
คุณบ๊อบ กุญแจรถครับ ได้ครับที่รัก
ไปค่ะ